มากันแบบแปลกหูแปลกตานะคะวันนี้
สวัสดีครับพบกับพวกเราสองคนชอบ
แจ๋นแจ๋น
ข้างหลังงงกันหมดเลยว่าทำอะไรกัน
วันนี้เปิดคลิปแบบแปลกหูแปลกตามาก
อุ้ยใครอะใครอะ
กันแจ๋น Channel สิลูกแจ๋นแจ๋น
ทำท่าแจ๋นแจ๋นเร็วเอาท่าแจ๋นแจ๋นเร็ว เออ <laughs> งงนี่เราอยู่กันที่บ้านหลังใหม่ของผมนะครับผมเพิ่งซื้อมาแบบ
อุ้ยอุตส่าห์เก็บความลับไว้นะเนี่ย
ซื้อบ้านหลังนี้มา <laughs> เก็บความลับไว้ตั้งนาน
เผยเขาหมดเลย
ใช่
ก็วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนู
เมนูอะไรเอ่ย
อุ้ยไปทางนี้
อ้าว
เราจะท
เขาไม่ขาวอ่ะ
ำเมนูที่ทุกคนแบบว่าคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะอยู่พอสมควรนะคะ
นั่นก็คือ
แบบว่ากรอบๆเลยอ่ะ
อ่ะ <laughs> ยังไม่พูดอะ อะไรคือกรอบ
<laughs> นั่นก็คือหมูกรอบนะคะทุกคน
หมูกรอบด้วยเครื่องทอดไร้น้ำมัน
ก็คือนะคะเราอะมาบุกบ้านพี่เฟิร์นบ้านพี่อาร์มโอฮาน่านะคะเป็นไงบ้านพี่อาร์มเอโอสตอรี่โอฮาน่า
ใช่แล้ว เอโอ sorry นี่เปิดที่แรกเลยนะ
ใช่เขายังไม่ได้ทำนะบ้านเขาเราเท่
ไม่เคย ใช่เขายังไม่เคยทำอาหารในบ้านของตัวเองเลย
ใช่เรา
เรามาทำกับข้าวในบ้านของเขาแล้ว
มี
เรามีอะไร
นี่
นี่หม้อทอดของพี่
เช่า 3,000ค่าเช่า
หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ
ขอ
เช่า3,000ค่าเช่า3,000
3,000เลยเหรอ
ใช่
โอ้
คนกันเอง
โห คนกันเองอ่ะ
อันนี้ถูกมากเลยนะ อันนี้คือ3,000นี่คือทั้งหม้อด้วยแล้วก็สถานที่ด้วยนะ
โอเคงั้นเสร็จแล้วหนูก็ถือของกลับบ้านได้เลย
อ๋อ
ก็คือนะคะพี่เฟิร์นเขามีหม้อทอดไร้น้ำมันอยู่ที่บ้านเราก็เลยอยากทำเมนูหมูกรอบ
ใช่
ใช่แล้วเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรกับหม้อทอดนี้
จะเปิดเพิ่งเปิดเมื่อกี้เพิ่งเปิดดูเมื่อกี้
ใช่เราเพิ่งเป็นคนแกะออกจากกล่องด้วย
<laughs> ก็เลยจะมาเปิดสิ่งครัว
หม้อทอดเปิดจริง
บ้านพี่เฟิร์น นี่เคย
บ้านใหม่ด้วย
บ้านใหม่นี่เคยทำอะไรมาแล้วบ้างพี่เฟิร์น
ไข่เจียวค่ะ
แล้วใครทำแล้วใครทำไอ้แหลนทำ
ไข่เจียวทอด
ใช่
โอเคค่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเตรียมวัตถุดิบกันเถอะไปเป็น vlog เลยแล้วกันวันนี้
โอเค
เราจะไปทำวัตถุดิบกันค่ะไอ้เจมส์ถือกล้องต้องถือแบบนี้
มันเมื่อยแขนแล้วอะ
ถือแบบนี้ไม้เซลฟี่มีไอ้เจมส์
อย่างเงี้ย
ไอ้เจมส์มีไหม
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวค่อยใส่
โอเคโอเคโอเค ไปค่ะทุกคนไปตามดูกันว่าเราใช้วัตถุดิบอะไรในการทำหมูกรอบบ้างทุกคนไปดูกัน
ไปดูกัน อันนี้เราได้สนับสนุนกล้องจากไอนี่นะครับผม iPhone 12 Pro Max
โปรแม็ก
โอเคเดี๋ยวเราจะสลับไปถ่ายกล้องหน้าวัตถุดิบมีอะไรบ้างพี่แหลน
เดี๋ยวใส่จานสวยๆก่อนสิ
เอา <laughs> จะจัดสวยๆเหรอ
นี
นี่มีหมูสามชั้น
่ เราจะทำหมูกรอบ เราต้องมีหมู3ชั้นนะคะทุกคน
โอเล
เอาล่ะแล้วก็มีเกลือ
เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับผมเพราะว่าเขาทำบ้านกันเยอะมาก
เพราะว่า ใช่ค่ะอันนี้คือเกลือ
เกลือ
กระป่น
กระป่น
แล้วก็ที่ขาดได้อะไรก็คือน้ำส้มสายชู
สายชู
เพื่อทำให้หมูกรอบเราจะบั้งหมูกรอบก่อน
บั้งหมูกรอบก่อน
เป็นไงหมูกรอบแบบชิ้นโต
ว้าวมันจะได้ไหมเนี่ยชิ้นยาวอย่างเงี้ยหั่นหมูกรอบนะครับ
เราจะไม่ทำแค่หมูกรอบอย่างเดียวเท่านั้นเพราะว่าถ้าทำหมูกรอบอย่างเดียวมันก็จะแบบว่าก็หมูกรอบอ่ะก็ทำได้
เราจะทำอะไรอีก
เราจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ดเหรอเหมือนเดิมเลยน้ำจิ้มซีฟู้ด
ดูด้วยได้ไหม
เฮ้ย
ได้เอ้ย
มีเด็กลังเหรอ
เอ้ยของมาส่งครับ
เฮ้ยมีพัสดุมาส่ง
พัสดุมาส่งโอ้ยน่ารักจังเลยไอ้พวกทำไมน่ารักจังวะ
หนูจับไม่ได้แล้วนะมือเลอะแล้วนะเล่นกับน้องไม่ได้แล้วนะอะปูปูอะปูปู
เอาทำเป็นเปเปอร์กรอบได้ไหม
เหมือนกันเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนกันเลยนะเนี่ย
นั่งดูอะไร แม่นั่งดู แม่นั่งดูอะไร
เดี๋ยวเพื่อนแหลนน่ะหั่นหมูก่อนนะโอเคไหม
เพื่อนแหลน
โอเคไหมเพื่อนเบอร์ โอ้ยมันเที่ยวอ่ะ เราจะบ้างหมูกรอบเป็นอย่างนี้ก่อน
ไอเปอร์แย่งซีนหมดเลย มาโอเค
เราจะบ้างหมูกรอบเป็นอย่างนี้ก่อนมีดมันไม่คมหรือว่าหมูมันโอ้ มีดมันไม่คมมีดมันไม่คมใช่มีดมันไม่คม
นี่เหรอ
ด้านไหน
เราจะบ้างอย่างนี้อุ้ยอยากกินหมูกรอบแล้วอะ นี่ อ๋อหนังหมูมันเหนียว เราก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะไอ้เจมส์เคยทำไหมหมูกรอบอะ
ไม่เคยซื้อกินอย่างเดียวซื้อง่ายกว่า
เขาบอกเพราะว่าหมูกรอบอะมันมีวิธีทำที่ยุ่งยากไหนจะต้องต้มไหนจะต้องตากแดดแต่พอเรามีหม้ออบ
หม้อทอดไร้น้ำมัน
ไร้น้ำมัน
ไม่ใช่พอเรามีสิ
อ๋อไม่ใช่พอเรามี
เรายังไม่ได้ซื้อเลย
พอคนอื่นมี
ใช่
เราก็เลยขอยืมเขามาทำ
ตัวยัง
มันหนานะนี่
หนาหรือมีดไม่คมเอามีดปาดแขนผมดูดิ
เปอร์
เปอร์ใจเย็นๆเย็นนะเปอร์มาจากช่องไหนครับ เปอร์มาจากช่องไหนครับ
แม่ก็ใส่เสียงให้หน่อยสิแม่ แม่ก็เงียบจังอะแม่
อุ้ยครกก็ครกใหม่เหรอเนี่ย
ใช่
โอ้โห
ก็คือเปิดซิงบ้านใหม่จริงๆที่นี่ที่แรกนะครับกับบ้านอาร์มโอฮาน่าเนี่ย
ใช่ได้ทำทุกอย่าง แน่
เป็นไง นี่
เออ
เราได้หมูกรอบแล้วนะคะแบบบ้างสวยๆแล้ว
อุ้ยบ้างมาแล้ว โว้
แล้วเราก็จะเอา
ยังไงต่อ
บางสูตรเขาก็หมักเกลือก่อนแล้วค่อยแช่น้ำส้มสายชูบางสูตรก็หมักน้ำส้มสายชูก่อนแล้วแช่เกลือแต่ว่าเราจะทำอะไรก่อนดีเราหมักเกลือก่อนไหม
ยังไง เอาหมักเกลือก่อนก็ได้
โอเคงั้นเราจะหมักเกลือก่อนเดี๋ยวเพื่อนแหละน่ะหมักเกลือก่อนโอเคไหม ตด
โอ้ยตด
ทุกคน
เปิดตด
โอ้น้ำลายเป็นไม่ร้อนเหรอ
หมักเกลือคือเราจะเอาเกลือลูบเหรอหรือว่า
ใช่เราจะเอาเกลือ เนี่ยเราก็หมัก
โอ้ยหยิบลูกบอลโชว์แล้ว
เฮ้ยเขาอยู่ลูกบอลโชว์ โอ้ยเพื่อนมันน่ารักจังวะเอ้ยใครทำอะไรก็ทำ
เฮ้ย
อุ้ย
มีตัวละครลับ
ไปทำอะไรกันน่ะ
ครบดวงดาวแล้วเนี่ยพี่เฟิร์นมาเที่ยวบ้านเหรอ
ขออนุญาตมาเที่ยวนะคะ
<laughs> นี่สวนหย่อมนะครับผมอุ้ยสวยมากเลยว่ะเฮ้ยท้องฟ้าสวยมากพี่เฟิร์นเดี๋ยวถ่ายรูปไปให้1 2 3
นี่แม่
แขกรับเชิญนะคะ
เอ้าทับช่องกัน <laughs> ทับช่องกัน
สรุปบ้านนี้
ดวงดาวถึงไหนแล้วพี่แหลน
ถึงเกลืออยู่ค่ะเราจะหมักให้ทั้งสองด้านเลยนะคะพอหมักด้านนี้เสร็จแล้วก็กลับด้าน
มาแล้ว
ขนาดหนังนั่งนิ่งอยู่วะ
นี่คือเปเปอร์แห่ง
พีพีเลซี่
PP Resi นี่คือ อัลฟาแห่ง AO Story นะครับฟ้ามาออกช่องนี้หน่อยฟ้า มาออกช่องนี้หน่อยเร็ว
เข้าครัวแพง
ขอเกาะดังหน่อยฟ้ามาออกช่องนี้หน่อย โอ้ฟ้าพอไม่มีขนมแล้วฟ้าไม่เล่นด้วยเหรอรอบคันใหญ่
ใช่หมักสองด้านเลยโอเค อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ
ต้องทิ้งไว้กี่นาทีไหมนี่
ไม่ทิ้งเดี๋ยวก็แช่น้ำส้มสายชูเลย
ขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไปเราจะแช่น้ำส้มสายชูค่ะ ใช่จะเลยมันจะได้แบบหนังกรอบๆสูตรนี้นะคะเราไม่ตากแดดแล้วก็ไม่ต้มด้วย
จะทำง่ายๆเลยใช่ไหม
ใช่ง่ายๆเลย
มันจะกรอบกรุบไหม
นี่ แช่มันทิ้งไว้20 นาที
20 นาทีเลยเหรอ
ใช่ถ้าไม่ทั่วเราก็เทเพิ่มได้ ให้มันโดน
มาสเตอร์เชฟไทยแลนด์
แล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้20 นาทีนะคะแล้วเราจะมาเจอกันตอนที่มันเสร็จแล้วนะคะ
โอเค
เฮ้ยแสงมันสวยแน่เลยอ่ะ
ค่ะ อินเสิร์ตดีกว่าไปถ่ายรูปเล่นดีกว่า
แบบดูดิ
ไปเล่นถ่ายรูปกันไหมคะ ยิ้มหวานยิ้มหวาน
เฮ้ย
เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะเราจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดรอกันนะคะทุกคน
ชีสซีฟู้ดใช่ไหม
ใช่รอหมูกรอบ
ไม่ใช่แจ่วใช่ไหม
ไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดจริงๆมาค่ะเรามาเริ่มทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันดีกว่าวัตถุดิบวันนี้ก็คือ
โอเล
พริกขี้หนูรากผักชีที่
รากผักชี
เหี่ยวแล้ว
<laughs>
ขาดไม่ได้เลยก็คือ
อุ้ย
มะนาวอุ้ย
อุ้ยโน อะไรกันครับเนี่ย
น้องเป็ดนะ
ว้ายจะมาร้องตรงนี้ไม่ได้จะถ่ายคลิปอยู่
โอเค
<laughs>
วันนี้แสบตาไม่ไหวลืมตาแล้วนะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่ลืมนะ
ใช่แสงแดดมันยาวแต่มันสวยมากเลยนะฉากหลัง
นี่นะคะมะนาวต่อไปแล้วก็คือกระเทียม
กระเทียมว้าว่
นี เราจะมาเริ่มตำเลยเราจะใส่
ครกก็ครกใหม่ของพี่อาร์มนะครับ
ใช่ครกก็ครกใหม่ก็ยังไม่ได้ใช้เลยเราแกะแบบแกะถุงมาเลยจริงๆอ่ะเอาแซ่บไหม
<laughs> แต่ทุกอย่าง เอาแซ่บๆเอาเผ็ดๆแบบว่า
ไอเจมาตำไหมเดี๋ยวแหละถ่าย
ได้ ใส่จะรากนะครับ
ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ Record 3 2 1
โอ้เปลี่ยนตัวกันแล้วนะครับผม
โอเคจะได้ไม่เป็นคลิปของไอแลนด์คนเดียว
<laughs> นี่ผมจะตำไอ้อะไรนะน้ำจิ้มซีฟู้ดต่อจากพี่แหลนเมื่อกี้พี่แหลนใส่พริกมาอุ้ยเยอะเหมือนกันนะนี่
หรือว่าจะตำพื้นไหมเผื่อตำบนโต๊ะไม่ถนัดโต๊ะมันเป็นแบบว่าขาไม่แข็งแรง
ตำพื้นเหรอ โอเค
เย็บโต๊ะ
เรามีระบบย้ายโต๊ะอัตโนมัติ
อุ้ยระวังมันหกนะ
เอานะ อุ้ย
<laughs>
เฮ้ยใส่เกลือก่อนเราต้องใส่เกลือด้วย
ก็อยู่นั่น
ใส่เกลือไปนิดนึงเพื่อไม่ให้พริกกระเด็นนะครับผม
นิดเดียวนะเนี่ยเอามือปิดไว้
ทำไมใส่เกลือแล้ว พริกมันไม่กระเด็นวะ
เพราะว่ามันมีความหยาบเล็กๆ
อ๋อ แล้วเอานี้เอาหยาบไหมหรือว่า
เอาหยาบ
หยาบเลยใช่ไหม
หยาบหยาบ
โอ้ยมันน่าจะเผ็ดน่าดูเลยนะพริกขี้หนูแบบเยอะมาก
เอาละค่ะต่อเนื่องนะคะ
เมื่อกี้เกิดเหตุเล็กน้อยนะครับผมโทรศัพท์ ฮีทนิดหน่อย
ใช่ค่ะวันนี้
ไอโฟนเขาขี้ร้อน
<laughs> เรานั่งตากแดดกันนะคะโทรศัพท์ก็เลยฮิตไปเรียบร้อย
เราจะตามอย่างรวดเร็วเดี๋ยวเราไปต่องานข้างในนะครับผม ที่มาตามข้างนอกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอะไรนะมันจะฉุนข้างใน แต่เดี๋ยวเราไปทำหมูกรอบข้างในเพราะว่าเครื่องทอดไร้น้ำมันอยู่ข้างในนะครับผม
ใช่ค่ะหมูกรอบ
ใช่ไหมเครื่องทอดไร้น้ำมันใช่ไหม
เมื่อทอดไร้น้ำมันโอเค
นั่นแหละ อุ้ย เปื้อนกางเกงหมดเลยดูดิ
อุ้ยกางเกงที่ไหนคะเนี่ยสวยจังเลย <laughs> กางเกงสวยจังเลย
ขายของเฉย
เขาถามว่ากางเกงร้านพี่แหลนชื่อร้านว่าอะไรคะมีคนมาคอมเมนต์ด้วย
ใช่ชื่อนาฬิกาโตนะครับผมเอ็น
ตรงนี้ค่ะกดตรงนี้กดตรงนี้กดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้
เดี๋ยวจะปักหมุดท็อปเมนให้นะครับผมเพราะว่าเป็นธุรกิจครอบครัวนะครับผม
<laughs>
พี่แหลนเหนื่อยไอเจมก็เหนื่อย โอเคมันแหลกแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องใส่อะไรอีกนะใส่น้ำปลาใช่ไหม
ใช่ปรุงรสเลยทีนี้เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลา
น้ำปลาปรุงรส น้ำปลานะครับผมตามน้ำหนักมือเลย
ใช่
ตามนิดนึง
ใช่
หยิบอะไรได้ก่อนก็ใส่ก่อนชูร
อืม
สนิดนึง โอเค
โอเคใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่หลายแซ่บหลาย
เออ
ทำไม่ค่อยบอก มะนาวตามที่ชอบนะครับผม
ส้ม ไม่พอดีเลย ขอชิมได้ไหม แล้วเร็ว เร็วเร็ว เผ็ดขนาดโอ้โหโคตรเผ็ดเลย
ดูเนื้อมัน โอ
อุ้ยอยาก้ได้น้ำเห็นมากตอนนี้หมูกรอบเราก็ได้20 นาทีแล้วนะคะ
ดูดิ
แน่กลับด้านให้เขาดูซิหมูกรอบ20 นาทีแล้วเป็นยังไง เห็นไหมหนังมันจะขาวแบบนี้อุ้ยโคตรสวย
มันจะ ซีดๆใช่ไหมซีดไหม
มันจะแบบว่าหนังมันจะเหี่ยวขึ้นน่ะหนังมันจะแบบ
อ๋อโยน
เนี่ย
แล้วเราเอาไปทำยังไงต่อนะ
เราจะเอาไปใส่หม้ออบเลยเราจะเอาด้านหนังขึ้นก่อน
เราจะเอาด้านหนังขึ้นก่อน
สวิตช์ภาษา
สลับ
<laughs> แล้วก็พอใส่เข้าไปเกินชั่วโมงแล้วก็เอาตันจี้น่ะขึ้น
พอใส่เข้าไปได้ครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็พลิกทางที่เป็นเนื้อลงที่เป็นเนื้อขึ้น
ใช่ค่ะเข้าเกาะไปดูกันเลยว่าหมูกรอบหม้อทอดไร้น้ำมันจะเป็นยังไง
ใช่เป็นกำลังใจให้เราด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับผมเนี่ยเพื่อหมูที่กรอบขึ้น
โอเคค่ะไปเจอกันข้างในเลยค่ะเอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราจะเอาหมูกรอบที่แช่น้ำส้มสายชูประมาณ 20 นาทีนะคะมาใส่หม้อทอดกัน
หม้อทอดอุ้ยสีสันสดใส
สีสวยไหม
สีสวยมาก
เราจะเอาด้านหนังขึ้นก่อนนะคะ
ด้านหนังขึ้นคือยังไง
นี่เอาด้านหนังขึ้นมาไว้อย่างนี้ก่อน
โอเค โว้ ต้องน่ากินมากแน่เลยนี่ตั้งความหวังนะนี่
กูก็ตั้งความหวังเหมือนกันว่าคือไม่เคยทำครั้งแรกเราจะเอาเข้าไปแล้วนะคะทุกคน ชุบ
เฮ้ย
เป็นระบบสัมผัส
จริงเหรอเฮ้ย
นะ
เอาอุณหภูมิเท่าไหร่เนี่ย
อันดับแรกเราจะใช้ไฟที่ 80 องศาถึง 90 องศาใช้ไฟอ่อนก่อน
อ่ะ90กี่นาที
ใช้เวลา 1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงเลยเหรอ
รอบแรก แม่เหมือนกับว่าหลีดให้น้ำมันมันออกก่อนอะ
เหมือนกับว่ารีดให้น้ำมันมันออกก่อนอุ้ยพี่ป้องโทรมาว่ะ
ตัดทิ้งก่อนได้ไหม
<laughs>
อุ้ยมันได้สูงสุดแค่30 นาทีเองเหรอ
เอา30ก็ได้
อุ้ยชิบหายแล้วกดอะไรไปวะอ๋อมันกดเริ่มไปแล้วอันนี้เครื่องนี้มันตั้งได้สูงสุดแค่30
<laughs>
นาทีนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มอีก30
เราเอามาตั้งใหม่ก็ได้
นาที
จริงๆมันต้อง1 ชั่วโมงใช่ไหม
ใช่แล้วก็กลับด้านเอาด้านจีนขึ้น
เอาด้านเนื้อขึ้น
ด้านเนื้อขึ้นแล้วก็อบต่ออีก30 นาทีอีก15 นาทีแล้วก็กลับด้านเอาด้าน
โอ้ยมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่มันจะใช้เวลาอยู่ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งถึงจะได้หมูกรอบออกมา
โอเค
ระหว่างนี้เราก็รอกันก่อนนะคะ
โอเค
โอเคค่ะระหว่างนี้เราก็รอกันก่อนแล้วไปเจอกันตอนที่กลับเนื้อเลยนะครับเจอกัน
โอเคครับ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเครื่องของเรามันก็เสร็จไปแล้วครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มอีกครึ่งชั่วโมงนะคะด้วยไฟ 90 องศาเหมือนเดิมใช้ไฟ 90 องศาเหมือนเดิมนะคะ 90 30 นาทีโอเคแล้วก็กดเริ่ม ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราเสร็จไปแล้ว1 ชั่วโมงนะคะเราก็จะออกมาดูอุ้ยมันน่ากินนะนี่
ว้าว
มันจะแบบว่าเขาจะค่อยๆแบบว่าให้หนังมันกรอบก่อนอะ
เราไม่ต้องกรอบรอบเดียวใช่ไหม
แล้ วใช่พอเราทำอีกรอบสองรอบอะมันก็จะเหมือนข้าวหมูอะทำให้มันแห้งก่อนใช่ไหมไปตากอะ
อ๋อ
มันกำลังทำให้มันแห้งอยู่แล้วพอเราไปทอดอะมันจะกรอบ
แล้วเราต้องทำอะไรต่อตอนนี้
เราออกมาอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็จะกลับเอาด้านเนื้อขึ้นอย่างนี้
อันนี้ยังไม่สุกใช่ไหม
ยังมันแค่แบบว่าเหมือนเอาไปตากแดดไว้อะ
อ๋อแค่เราแบบว่า รวบรัด
แล้วก็จะด้านเนื้อเส้นนี้แล้วก็ใส่เข้าไปต่อ
อันนี้ใช้ไฟแรงเลยใช่ไหม
ใช่ไฟแรงแล้วเราจะทอดมันละเมื่อกี้เราตากให้หนังมันแห้งอ้าวไม่เข้าละ
มาตั้ง
ตั้งเวลา
เราต้องเลือกโหมดไหม
เนี่ยเราต้องเลือกโหมดย่างอะไรพวกนี้ไหมมันจะได้แบบว่า
<laughs> ไม่รู้เราก็ใช้ไม่เป็นดูดิ
เนื้อ โอเคเราจะใช้ไฟ200องศานะคะใช้ความ
15 นาทีใช่ไหมสองรอบใช่ไหมพลิกด้านใช่ไหม
15 นาที ใช่เริ่ม
เฮ้ย รออีกแล้ว
รออีก 15 นาทีก็รออีก15นาทีแล้วก็กลับด้านเอาหนังกรอบขึ้นมาดูกันว่าเดี๋ยวรอบนี้ออกมามันจะเป็นยังไงแล้วเราก็จะทำแบบเดิมอีกรอบหนึ่งก็คือกลับด้านเอาหนังขึ้นแล้วก็ทอดอีก15นาทีมารอดูกันค่ะทุกคน
เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย ไป
ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จเป็นที่ไม่ใช่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเสร็จแล้วหนึ่งรอบ
โอ้
นี่เป็นไงเหมือนหมูกรอบยัง
อุ้ย อุ้ยมันเหมือนแล้วนะนี่
นี่เห็นไหม
ลองปีนด้านให้หน่อยดูหน่อย
นี่แต่เราก็จะเอาด้านหนังขึ้นมาทอดอีกทีหนึ่งเห็นไหม
น่ากินว่ะ
หอมมาก
เออว่า
เราก็จะใส่เข้าไปแล้วนะคะกลับด้านเอาด้านหนังขึ้นรอบสุดท้าย
รอบสุดท้าย
ใส่ลงไปแล้วนะคะทุกคน
อันนี้อีก15 นาทีใช่ไหม
ใช่ครับใช้ไฟแรงสุด กดเปิดเลือกโหมดไก่ใช้ไฟ200เริ่มค่ะ รอดูหมูกรอบแบบอร่อยๆได้เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปซื้อส้มตำมากินด้วยเพราะว่าเห็นคลิปใช่ไหมที่เขากินแล้วเขาจะกินหมูกรอบที่ทำเองกับส้มตำเนี่ยเราก็อยากทำเองบ้างเอ้ยเราก็อยากกินเองเราก็อยากกินบ้างแต่ว่าเราจะไม่ทำส้มตำเองเราทำหมูกรอบเองแล้วเราก็เลยซื้อส้มตำ
จริง อ่า
<laughs> แต่ว่าเรา
<laughs>
spoil ไว้ก่อนนะว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเราอะ
spoil อะไรเราก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ดูแล้ว
เออว่ะจะบอกว่ามันอร่อยมากใครเดินมาแวะก็บอกว่าอร่อยอร่อยอร่อยไอ้นี่บอกคิดถึงปลาหมึกเลยอะอย่างเงี้ย
จริงเหรอ อี
น้ำลายแตกน้ำลายปุ๊สุดๆเนี่ย
<laughs> เออ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่หมูกรอบเสร็จแล้วนะคะทุกคนไปกันเลย
<laughs> หมุนตัวทำไมก่อน
โอ้ยเวียนหัว เสร็จแล้วค่ะทุกคนมันน่ากินมาก
<laughs> ว้าวอุ้ยสีมันน่ากินว่ะ
นี่มันแบบ
เฮ้ย
ทุกคนกรอบจริงจัง
กรอบจริงจัง
อุ้ยมันต้องมีความฉ่ำจุยซี่อันนี้อาจจะโดนไฟเยอะไปหน่อยไม่เป็นไร
อุ้ย ไม่เป็นไรแต่
อุ้ยแต่มันแบบเนี่ยมันไม่ได้แบบแห้งอ่ะ
เออมันมีความฉ่ำ
เราจะไปใส่จานก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราไปซอย
ไป
หาหลังบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ้ยกรอบจริงจังอุ้ย
กรอบจริงจังอ่ะ อุ้ยดูเสียงดิทิ้งเลยทิ้งลอยกระทงเลยอุ้ยดูดิ
ข้างในเป็นไงวะ
ดูดิมันแบบว่าไม่ได้แห้งขนาดนั้นน่ะดูดิ
ว้า ว อื้อหือแมลงมาตอมด้วย
ยุงครับ
<laughs>
หุยแบบว่าหั่นให้มันพอดีคำอย่างนี้มันจะใหญ่ไปไหมดูดิ
โอ้โห
อุ้ยผัดกะเพราหมูกรอบมาก
งั้นเราไปเจอกันตอนกินเลยไหม
ใช่ครับ
นี่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งโอ้มันน่ากินว่ะขอแบบว่าแอบแอบได้ไหมสักชิ้น
ไม่ได้ อย่า
<laughs> โอเคไปเจอกันตอนกินดีกว่า
ปุ้ม
แล้วขอบครับ ว้าวเป็นยังไง
โอเคค่ะ
โอเคไหมคะ
ได้ไหม
โอเคได้เลยได้
สวยมาก
มา
ว้าว
1 2 3
โอ้โห พอดีเลย
จังหวะเป๊ะมาก และแล้วหมูกรอบของเรา
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
น่ากินมากทุกคน
สุดๆเลยทุกคน
แบบว่าอยากจะทำให้มันเยอะกว่านี้อ่ะ
ใช่ตอนแรกซื้อมานิดเดียวเพราะว่ากลัวมันเลี่ยนไง
ไอ้เจมแม่งทุบหัว
แบบว่ากินได้นิดเดียวกลัวมันเลี่ยนก็เลยซื้อมานิดเดียวแล้วพอเห็นแล้วมันอยากกินมากเลยดู
อร่อยมากดูดิ
โอเคอ่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเอาทุบก็ได้อ่ะ
เรียบร้อยมาเดี๋ยวเราจะกินแล้วนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการ
เดี๋ยวเอาเรากินหมูกรอบเฉยๆก่อนเนาะ
ใช่เรากินหมูกรอบ1 2 3
เป้งโอ๊ยเดี๋ยวให้มี่โฟกัสให้
โฟกัสให้หน่อยกดโฟกัส1 2 3เป้ง
โอเค โอ้โห หมูกรอบมากทุกคน หมูอร่อย
พี่ต้านี่มันเป็นยำพี่เฟิร์นเรามากินอร่อยมาก
ใช่หมูอร่อย
ขอชิมด้วย
เข้ามาเลยเข้ามาเลยไม่เป็นไร
ทำไม
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอามือเข้าไปเลย
ทำไมหน้าตามันน่ากินจังวะ
ขออนุญาตไปแต่มือ
ได้เลย
เรากินส้มตำให้ทุกคน
เอาเลยพี่เบิร์น
ช้อนส้อมบ้าน AO สวยมากเลยค่ะ
โอ้โหวันนี้ก็แก๊งแบบว่าไอ้แก๊งแม่บ้าน
กรอบมากส้มตำไม่แซ่บเลย
โอ้โห
ทุกคนได้เสียงไหม
โอ้โห อร่อย
อร่อยอร่อย
ร้านมาแล้ว
กรอบจริงใช่ไหมคะ
กรอบจริงมาก
กรอบไม่จริงรัดไม่ต้องกิน
โคตรกรอบ
ไม่ทันแล้ว
น้ำจิ้มคืออร่อยมากอ่ะ
เราซื้ออะไรมาทำได้อีกอ่ะ
เป็นไงโอ้โหกรุบกรับกรุบกรับ
มันไม่ได้แห้งอ่ะ มันแบบ
ดีอ่ะมันฉ่ำอ่ะ
ใช่มันฉ่ำ
เฮ้ยแหลนทำขายเถอะ
เฮ้ยเพิ่งลองทำครั้งแรกนะ
ใช่
ตอนแรกกลัวไม่กรอบ
ครั้งแรกเลยค่ะ
ว่ากินไหม
ไม่เคยทำมาก่อนเลยหมูกรอบอ่ะ
หมูอร่อย
คลองตีลำลูกกาและรังสิตทั้งหมดอ่ะ อันนี้คือ the best
โอ้ย
ไม่อวยพูดจริง
จริงเหรอ
ตายไปเลย
โอ้โหตายได้เลยยอมอ้วนได้เลยนะเนี่ยถ้าเจอหมูกรอบอย่างนี้อยู่ในผัดกะเพราอ่ะ
ดูพี่ตาหยอมอ้วน
ลดความอ้วนมาเป็นปี
แอบแซ่บ อุ้ย
มาเลยอร่อยจริงนะนี่
เห็นแขน
ไม่เป็นไรมันเป็นคอนเซ็ปต์ของรายการอยู่แล้วแบบว่าแขนเข้ามาแบบติดแขน
ถ้าใครหรือว่าเราจะทำขายจริงวะ เป็นเมนูเป็นสินค้าของแจ๋นแจ๋นอย่างเงี้ยหมูกรอบแจ๋นแจ๋นอะ
ใช่
พี่ตาก็คือแบบ
ดีมากนะเอาจริง
ตาโตอ่ะ
อืม มันหอมอ่ะ
ก็มันพูดอะไรไม่ได้นอกจาก
มันหอมอ่ะ
เฮ้ย
อร่อยทุกคนไปทำตามกันที่บ้านได้ทำง่ายด้วยเนาะแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่มันก็คุ้มแล้วนี่
มันก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาที่เป็นปกติของการทำหมูกรอบ
เพราะว่าปกติเขาต้องไปต้มไปตากแดดใช่ไหม
ใช่ต้มแล้วก็ไปตากแดดอีกครึ่งวันแล้วก็เอามาทอดอีกทอดกลับไปกลับมา
ถ้าต้องจิ้มอะไร
มันก็เหมือนกันแต่ใช้เวลาน้อยกว่าด้วยด้วยซ้ำ
ใช่ อุ้ยอร่อยคนแบบว่ากรอบกรุบชุ่มฉ่ำ
แล้วตรงส่วนเนื้อมันอะมันแบบไม่แห้งอะ
ชุ่มฉ่ำอ่ะ มันไม่ได้แห้งเหมือนแบบว่าหมูกรอบทั่วไปที่เจอในร้านอาหารตามสั่งมัน
ใช่มันฉ่ำ มันฉ่ำอยู่
ไม่เข่า
มันดีเพราะว่าหมูเอ้ยเพราะว่าหม้อทอดค่ะ
เพราะว่าหรือว่าจะได้บัฟบ้านใหม่วะถึงอร่อยขนาดนี้บัฟบ้านใหม่พี่อาร์ม
แล้ว
อร่อย
ถ้าทุกคนอยากชิมเดี๋ยวเราจะทำขาย
จริงเหรอ
ถ้าใครซื้อคอมเมนต์ซื้อเข้ามานะคะ
ต้องลาออกจากงานประจำเลยนะถ้าจะขายหมูอะ
จะขายทุกอย่างไม่ได้นะ ยอมอ้วนอ่ะดูดิเห็นไหมมันยังนุ่มๆอยู่เลยอ่ะ
อร่อย
มันแบบมันนุ่มๆอ่ะมันไม่แห้งอ่ะอุ้ยทับใจว่ะ
ทับใจ
ไปซื้อมาทำอีก
จะไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำอีกก็ได้ ทำให้พี่อาร์มกินพรุ่งนี้โอ้โหดูดิกรอบจัดอะ
ใช่ยามอยากกินหมูกรอบเขาบอกพี่เมื่อกี้
จริงเหรอ
ใช่
อร่อยว่ะประทับใจ
อร่อยจริง
วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณสถานที่ บ้านพี่อาร์มนะครับผม
และคุณพี่เฟิร์นเฟิร์นที่ใบที่ให้เรายืมสถานที่และอุปกรณ์ในการถ่ายทำ
แล้วก็ ช่วยช้อนสีดำหมดเลยกลุ่มตี
ใช่แล้วก็ ขอบคุณกล้องโทรศัพท์จากคุณแม่มี่นะคะ
พี่พิลตี้นะครับผม ขอบคุณพี่ต้าจากช่องอากูที่อวยแบบว่า
ไม่อวยน้องเขาทำอร่อย
อวยจนจะเปิดขายจริงๆแล้วอ่ะ
จริงมันต้องขายแล้วล่ะมาถึงขนาดนี้มันฉ่ำไงประเด็นอะปกติเวลาเรากินหมูกรอบแล้วมันจะชอบไอเนี้ยติดฟันใช่ไหมแบบฝืดคออะอันนี้มันจะบรึบเลยอะบรึบลงไปเลยอะ
ใช่
แล้วหนังมันกรอบมันไม่เหนียวอ่ะหนังมันพอดีอ่ะ
เออ
ใช่อร่อยถูกแล้วอร่อย
ใช่ไหมพี่ต้าอวยจนจะทำขายแล้วเนี่ย ดูดิ
มาเอาไหนไหนมาใกล้ๆ
ดูดิ
อื้อหือ
มันแบบ ดื้อๆอะทุกคนมันดื้อๆอะ
คอลลาเจนคอลลาเจน
มันไม่ไหวหรอกนะคอลลาเจนเยอะ
ใช่เราต้องเติมคอลลาเจนให้ร่างกาย
ไอเจมกินน่ากินมากอะดูดิ
หวาน
กลับมาอีกครั้ง
เจมันกินอะไรกับแซบ
อร่อยมาอันนี้ไม่ไหม้นะพี่เฟิร์นเนาะ
แล้วประเด็นน้ำจิ้มมันรับกันด้วยอะมันโบ๊ะบะพอดีอะ
โบบาเลยอะอย่างสีเหลือง
เอา
แมงโก้เอ้ยมันชอบ
อันนี้เขาเรียกไม่โบบะนะคะอันนี้ไม่โบบะแล้ว
รีบไม่ไหว
อร่อย
เป็นไง พี่เฟิร์นต้องทำนะ
ขอข้าวสวยเลยค่ะ
มีข้าวไหมมี่
ใช่มันกินกับข้าวได้เลยเนาะแบบว่าข้าวหมูกรอบ
ทำน้ำจิ้มหวานเนาะจิ้มกับหมูกรอบอ่ะ
น้ำจิ้มหวานดำอะ
เฮ้ยพี่เฟิร์นต้องเรียกแจ๋นๆมาทำกับข้าวบ่อยๆแล้ว
ใช่ จ้างค่าตัวแพงนะ เอาล่ะแม่มี่ก็ไม่แผ่ว
คุณแม่มี่
พี่รวย
เฮ้ย
เฮ้ย
คนรวยว่ะ
อุ้ย
โอ้ย หลุดเลยหลุด
กินหนังก่อน มันเหมือนจะแข็งนะแต่ว่ามันกรอบนะทุกคนกรอบกับแข็งมันต่างกันนะคะ
มันกรอบจริงๆนะทุกคนไม่ใช่ใส่เอฟเฟกต์นะ อร่อย
ไม่แข็งกรอบแต่ไม่แข็ง
อ่ะชิ้นสุดท้าย
โชว์ครั้งสุดท้าย
โอ้ยหยดหยด เป่ง อร่อย
ต้องหมูก็นุ่ม
โอ้หิวเลย แล้วดูมันกิน
ไม่เหลือเลย เจ็บ เอาไปเลย1นิ้วโป้งและอีก1นิ้วโป้ง
อะไรวะ
ไอ้เจมไม่ดู TikTok
เอาไปเลย1นิ้วโป้งและ2นิ้วโป้งเอาไปเลย ติดตาก็มันตักจันน่ารักจีมีจีไม่
สองนิ้วโป้งเอาไปเลย
ไม่เข้าใจนะ
เจมส์อย่าว่าแต่เจมส์เลย มีคนหลังกล้องก็ไม่รู้เรื่อง พี่เลยเงียบ
เอาไปเลย1นิ้วโป้งและอีก2นิ้วโป้ง ก็คือแบบ the best อะ
จริงเหรอ
เอาเป็นว่าสำหรับมัน
ก็พอแค่นี้ก่อน พอหอมปากหอมคอ
พอหอมปากหอมคอแบบพอหอมปากหอมคอ
พอหอมปากหอมคอ
พอกรุบกรุบ
ใช่พอกรอบกรอบ
เพราะว่าหมูมันหมดแล้วไง
ใช่เพราะว่าหมดแล้ววันนี้กินหมดเร็วมากเพราะว่าทำนิดเดียว
ใช้เวลากินแค่แบบแป๊บเดียวปกติพวกหนูจะกิน
เป็นวัน
ทำเป็นวันนะทำตั้งแต่หัวค่ำตอนนี้ตี 4อะคิดดูดิ
โอเคโคตรเวอร์เวอร์เข้าไปอีก
โอเควันนี้ก็พอแค่นี้
นะคะสำหรับทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เรา2คนนะคะเพื่อซื้อหม้อทอด
ไร้น้ำมัน
นะคะ
เป็นของตัวเอง ใครดูตอนดึกก็ขอให้หลับฝันดีนะครับผมใครกินข้าวอยู่ก็ขอกินให้อร่อยๆนะครับผมเราจะมีแฮชแท็กของเราแล้วนะครับผมคือแฮชแท็กวัยรุ่นมื้อดึก
กันพิมพ์กันเข้ามาเลย
เพราะเราลงคลิปดึกอยู่แล้วเพราะว่าตัดช้านะครับผม โอเคครับผม
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนครับ
ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
หากว่าพรุ่งนี้ ไม่มีพระจันทร์อยู่แล้ว เธอจะคิดถึง ตะวันดวงนี้บ้างไหม